ใช้ถุงแก้วขนาด3คูณ7นิ้ว หรือว่า3คูณ6นิ้วได้นะคะ เอามาม้วนแบบนี้ได้เลยค่ะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้ตัวเทปใสค่ะ แปะติดตรงนี้ได้เลย ตัวฐานใช้ขนาด 6 เซนค่ะ ยิงกาวลงไปโดยรอบแบบนี้ แล้วเอาตัวถุงค่ะที่เราม้วนเตรียมไว้นะคะ เอามาติดโดยรอบแบบนี้ค่ะ ใช้ทั้งหมด 15 ใบนะคะ หน้าตางานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใช้ตัวก้านลูกโป่งนะคะ แล้วก็ริบบิ้นผ้าขนาด 2.5 เซนค่ะ เราจะมายิงกาวใส่ตัวก้านของลูกโป่งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวริบบิ้นของเราพันก้านไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปติดใส่ด้านหลัง ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะมาทำในส่วนของตัวโบนะคะปูจะใช้เป็นตัวริบบิ้นผ้าแก้วค่ะ แล้วก็เอามาวางซ้อนทับกับตัวริบบิ้นผ้าธรรมดา ตัวริบบิ้นผ้าธรรมดาก็คือขนาดอยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ เอามาม้วนตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ยิงกาวติดลงไปที่ชิ้นงานได้เลยนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวน้องหมีนะคะ ยิงกาวไปที่ด้านหลังของน้องหมีค่ะ แล้วก็เอาไปติดกับตัวชิ้นงานของเรานะคะ วางให้ถึงกลางนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เราสามารถใช้ตัวธนบัตรนะคะ ม้วนแล้วก็สอดลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ ยึดไว้ค่ะ